ฮัลโหล นี่ เฮ้ย สาระเว้ย เราเจอเรื่องสยองขวัญใน มายคราฟ ยิงปืนมาว่ะ ไม่เชื่อดูนะ เรื่องสยองขวัญใน มายคราฟ ยิงปืนเราพูดจริงนะ เราพูดจริงนะ เรื่องสยองขวัญใน มายคราฟ ยิงปืนนะ ไม่เชื่อดู ไม่เชื่อดู ขออนุญาตขออนุญาตสร้างห้องก่อนแล้วกัน เดี๋ยวคนจะปั่นป่วนจะตายอีก เร็วๆๆมันเรื่อง มันเรื่องสยองขวัญใน เฮ้ยทุกคน เราพูดจริงนะ เราเจอเรื่องสยองขวัญใน มายคราฟ ยิงปืนมาว่ะ เรื่องสยองขวัญ dark มากเลยบอกเลย dark side มาก โคตร dark side บอกเลย เฮ้ยมันพูดจริงนะ ไม่เชื่อดู ทุกคนไม่เชื่อดูดิ ทุกคนไม่เชื่อจงดู ไม่เชื่อจงดู ไม่เชื่อจงดูนะ เรื่อง dark side ใน มายคราฟ ยิงปืนเนี่ย ทุกคนจงดูนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่ไง เรื่อง dark side ใน มายคราฟ ยิงปืนอ่ะ โคตร dark บอกเลย อันนี้ก็ dark เหมือนกัน เฮ้ยทุกคนมันน่ากลัวจริงๆนะ ผมบอกเลยให้นะ น่ากลัวมากขอเลยปิดเสียงโฆษณาแป๊บนึง เฮ้ยมันน่ากลัวจริงๆว่ะ เรื่อง dark dark ใน มายคราฟ ยิงปืนว่ะ เฮ้ยมันสยองขวัญจริงนะทุกคน เฮ้ยมาดูด่านต่อมาดูด่านต่อมากันนะฮะ ด่านต่อมาคือด่านนี้เลย ด่านในโหมดทีมเหมือนเดิมนะ เราเจอเรื่อง dark เจอเรื่อง dark side ใน มายคราฟ ยิงปืนว่ะ หนึ่งสองสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าห้า ด่านนี้เลย นี่เราก็จะเห็นปืน snipe one shot แล้วนะ โคตร dark บอกเลย เฮ้ยเราเจอเรื่อง dark dark ว่ะ เฮ้ยพูดจริงนะ เฮ้ยเราพูดจริงเราพูดจริง ให้ทุกคนนั้น เดินตามผมมาเลย เดินตามผมมา แล้วก็จะเจอเรื่องราวสยองขวัญใน มายคราฟ ยิงปืนอะนะ ระวังคนมันอัดตูดคุณนะนะ ถ้าคุณรู้ที่อยู่ของเรื่องสยองขวัญใน มายคราฟ ยิงปืนอะนะ นี่ตามมาตามมาตามมาทุกคน นี่เลยนี่เลย เรื่องสยองขวัญใน มายคราฟ ยิงปืนนี่หว่า แล้วเราก็จะเจอรถบัสในเกม Minecraft จี ที เอ เว้ย โคตร dark บอกเลย น่ากลัวมาก อันนี้ก็ด้วย น่ากลัวมากเลยทุกคน อันที่จริงผมเรื่อยพูดไปเรื่อยเปื่อยนะ อันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะทุกคน เฮ้ยมัน dark จริงๆว่ะ ออกก่อนน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว เฮ้ยทุกคนมันน่ากลัวมาก มาด่านต่อมาเลย ด่านต่อมานะ มาดูกัน นั่นก็คือ deathmatch นะ มาดู deathmatch กันเลย ด่านนี้เลยนะ โรงเรียนแห่งความเงียบเหงา เงียบเหงา โรงเรียนแห่งความเงียบเหงา เออ เงียบเหงาอะไร เฮ้ยทุกคนเราเจอเรื่องสยองขวัญอีกแล้วอ่ะ ตรงนี้ก็มี เราเจอเรื่องสยองขวัญว่ะ ตามมาทุกคนตามมา ทุกคนตามมา ใครจะฆ่าฆ่ามาดิ เนี่ย มีเสียงหัวเราะด้วย น่ากลัวจริงๆ และเราก็จะเจอที่ขุดดินนะนะ เจอที่ขุดดินด้วยครูน่ากลัว น่ากลัว ไปละ ที่ขุดดินในไมน์คราฟยิงปืนมันน่ากลัวจริงๆอันนี้นี่เอง เฮ้ย น่ากลัวจริงนะเนี่ย เฮ้ย โคตรน่ากลัวว่ะ เราเจออะไรสิ่งที่น่ากลัวในไมน์คราฟยิงปืนไหมเนี่ย นี่ไง ที่ขุด เออ ที่ขุดดิน แล้วก็ปืน sniper one shot ว่ะ เฮ้ย dark มากเลยนะเนี่ย แล้วผมลืมบอก มีปืน เอ เค ด้วย เออ ผมลืม ผมผิดเองครับ ผมลืมอธิบายให้คุณฟังเลย อันที่จริงผมแคปรูปไปซ้ำแคปรูปไปสำรวจหน้าจอเสร็จแล้ว โคตร dark บอกเลย สยองขวัญจริงนะเนี่ย เกม Minecraft ยิงปืนเนี่ย มีเรื่อง Easter egg หลอนๆนะเนี่ย Easter egg หลอนๆใน Minecraft ยิงปืนขอขอบคุณที่มารับชมบ๊ายบาย